วันนี้อาจารย์ตุ๊กจะเปิดประเด็นที่เป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ เรื่องของการที่เราเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราเสพข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ในทีวีในสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าการได้เอ่อได้รับชมรับดูในในละครนะหรือว่าโรงภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยมันมีข่าวเข้ามามากมายเลย ตอนนี้เนี่ยที่จะหนีไม่พ้นและคงต้องพูดถึงนะคะ กรณีที่เมื่อเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะน่าเศร้าสลดใจจริงๆเลย เป็นเหตุการณ์ที่เอ่ออยากจะเอามาพูดเป็นเคสแรกเลยสำหรับวันนี้นะคะ ที่น้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเราเนี่ยนะคะเอ่อถูกเพื่อนนักศึกษาจากมหาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะ เข้ามา เอ่อถึงหน้าห้องเรียนเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็บุกยิงไปเนี่ยอาจารย์ตุ๊กพยายามเลี่ยงที่จะไม่ไม่อยากจะเล่ารายละเอียด แต่ว่าขออนุญาตเอ่อเกริ่นนิดนึงเนี่ยนะคะว่า เอ่อเป็นเป็นวัยที่กำลังเรียนน้องเองก็อยู่ในชั้นปีสามก็ประมาณอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้เนี่ยนะคะก็ก็เกือบจะได้เป็นบัณฑิตอยู่แล้วเนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็สันนิษฐานกันมาจากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าเอ่อฝ่ายของน้องที่อยู่สวนดุสิตเนี่ยก็พยายามที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะ ส่วนน้องที่มาจากรามก็มาขอคืนดี ก็คงจะคุยกันยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ไม่เป็นที่พอใจเนี่ยแหละค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็มีอันจบชีวิตไปนะคะ ก็คือเสียไปสองชีวิตสองดวงใจของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ พยายามเล่าอย่างคร่าวๆมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาคุยตรงนี้กันว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยในฐานะเราเป็นผู้ ผู้ได้รับทราบข่าวเนี่ยเป็นผู้เสพข่าวเนี่ยเราควรมองอย่างไร นะคะ แล้วเราคงจะต้องโยงกันไปวันนี้จะคุยโยงไปถึงละคร ซึ่งคนพูดกันไม่เลิกไม่ลาเรียกว่าวันแรงงาแรงเงาแห่งชาติเนี่ยนะคะ วันนี้ก็คงจะคุยแล้วก็คุยในฐานะที่เป็นคนกลางด้วยซ้ำไปว่าเราโดนกระทรวงหลายกระทรวงเนี่ยเบลมมาเนี่ยนะคะ ว่าละครเรื่องนี้มันแรงไปเปล่านะคะเอ่อทำร้ายสังคมไปไหมเด็กจะเอาเยี่ยงอย่างไหมพ่อแม่ได้มีการมานั่งข้างๆลูกหรือเปล่าในการที่จะเวลาเปิดทีวีช่องนี้มาไม่ดูก็ไม่ได้ตกกระแส แต่พอดูแล้วมันจะเป็นพิษภัยให้กับครอบครัวหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะอาจารย์ตุ๊กเดี๋ยวจะวันนี้ประเด็นที่จะตั้งขึ้นมาอาจารย์ตุ๊กตั้งเองเลยนะคะว่าดูข่าวดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ดูยังไงที่มันเป็น positive thinking ดูยังไงเป็นการมองบวก แล้วได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราดูนะคะ ของทุกอย่างมันมีบวกมีลบเหรียญก็ยังมีสองด้าน เพราะฉะนั้นเองในฐานะเราเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ท่ามกลางกระแสข่าวเยอะแยะไปหมดเนี่ยเราจะเลือกรับสื่ออย่างไรนะคะ เราจะได้ประโยชน์ดึงประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาได้อย่างไร